อืม เปรี้ยวอ่ะหวานกลมกล่อม สวัสดีค่ะพบกับช่องอีหล่าหมอนกิ่วนะคะ เราจะพาทุกคนมาทำตำไทยที่แบบอร่อยแล้วก็แบบเปรี้ยวหวานนะคะตำไทยกุ้งสดนะคะ ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราพาทุกคนไปทำตำไทยที่แซ่บๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ตำไทยที่อร่อยมันจะมีเคล็ดลับนะคะ ทุกคนเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขั้นแรกค่ะ ใส่กระเทียมไทยนะคะ ประมาณสี่กลีบ พริกค่ะ พริกจะใช้เป็นพริกแดงจินดาแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะตำไทย จะมีพริกขี้หนูสวนเพื่อความหอมนะคะ แล้วก็ตำพริกเลย มะเขือเทศที่เราใช้เป็นมะเขือเทศสีดา จะต่างกันกับตำปลาร้านะคะ ตำปลาร้าเราจะใส่มะเขือช่อด้วยมะเขือเปรี้ยวค่ะตัวเล็กๆมะเขือตำไทยจะไม่ใส่นะคะ ใส่ลงไป มะนาวค่ะ ตำไทยต้องออกรสเปรี้ยวหวานนะคะบีบมะนาวใส่ไปก่อนเลย อืม แล้วก็ใส่ไปทั้งเปลือกด้วยค่ะ ใส่ถั่วคั่วนะคะทุกคนถั่วคั่วตำลงไปผสมกันก่อน นี้คั่วเองนะคะจะได้หอมๆนี่กรอบมากเลย ผงนัวนิดหน่อยค่ะตามชอบค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ตำไทยไม่ใส่ปลาร้าต้องใส่น้ำปลาประมาณสามช้อนสูตรนี้เรามีน้ำตาลเคี่ยว น้ำตาลเคี่ยวเองค่ะแล้วก็จะใส่น้ำตาลเคี่ยวแทนน้ำตาลไปเลยนะคะ เหนียวข้น อร่อยด้วยค่ะทุกคน ต้องใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ตำไทยต้องมีถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วลิสง นี่โอเคค่ะใส่แค่นี้พอ ตามด้วย เส้นมะละกอเลยค่ะ ตำ อืม น่ากินมาก ว้ายน่ากินอ่ะ ว้ายว้าย ชิมค่ะ อืม ทุกคนมันอร่อยมาก เดี๋ยวขอชิมอีกรอบนึง อืม อร่อยมากเลยอ่ะ พอเราได้รสส้มตำตามชอบแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งสดนะคะทุกคน ใส่กุ้งสดเข้าไปเลย นี่ กุ้งลวกนะคะ โอเค เรียบร้อย ตักใส่จานเลยค่ะ เดี๋ยวชิม ชิมอันนี้ก่อน เปรี้ยวอ่ะ หวาน กลมกล่อม อืม อร่อย แซ่บ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย